การที่ผู้ชายจะเลือกคู่ชีวิต หรือผู้หญิงที่จะเลือกคู่นั้น ที่จะมาคอยอยู่ดูแลกันยามแก่เท่านั้น นับว่าเป็นเรื่องที่ยากอยู่เหมือนกัน ผู้ชายและผู้หญิงบางคน อาจจะชอบกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบ แต่เวลาได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆ กลับอยู่ด้วยกันไม่ได้ อาจจะด้วยนิสัยที่แตกต่างกันมาก หรือเหตุผลอื่นๆ วันนี้แสงธรรมนำใจ นำเรื่องตำนานความเชื่อโบราณของชาวพุทธ เกี่ยวกับหญิงและชาย ที่เป็นลักษณะกาลากิณี ความเชื่อคนโบราณนี้ เชื่อหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังนะ แต่ก่อนที่จะไปรู้ถึงลักษณะชายหญิงกาลากิณี เรามาฟังเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆก่อนนะคะว่าคำว่ากาลากิณี มีที่มาอย่างไร คำว่ากาลากิณี เป็นคำมาจากภาษาสันสกฤต แปลว่าโชคร้าย ในภาษาไทยกาลากิณีถูกใช้ในความหมายว่า เสนียดจันไร หรือลักษณะที่เป็นอัปมงคล ในทางโหราศาสตร์ไทย กาลากิณีเป็นหนึ่งในแปดช่องของมหาทักษาที่ประกอบด้วยบริวาร อายุ เดช สี มูละ อุสาหะ มนตรี และกาลากิณีในชีวิตประจำวันเรามักจะคุ้นกับการตั้งชื่อ ที่หมอดูมักจะบอกไม่ให้ชื่อเรา มีตัวอักษรที่เป็นกาลากิณีสำหรับตน คำที่มีความใกล้เคียงกับคำว่า กาลากิณี คือกาลี ในอินเดีย กาลีแปลว่าหญิงดำ หรือการเวลา ซึ่งเป็นชื่อของปางหนึ่ง ในพระแม่อุมาเทวี ชายาแห่งพระศิวะเป็นปางดุร้ายของพระแม่อุมา ซึ่งในปางนี้ พระวรากายจะมีสีดำสนิท มีสิบกร ถืออาวุธครบมือ รูปลักษณ์คล้ายปีศาจ และดูน่ากลัว มีอานุภาพยิ่ง ด้วยสามารถปราบสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง โปรดการบูชาสังเวยด้วยเลือด แต่ในสังคมไทยนั้น คำว่ากาลีถูกนำไปใช้ในทางเดียวกับกาลากิณี คือหมายความถึงสิ่งที่ชั่วร้าย อย่างคำว่า กาลีบ้านกาลีเมือง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพระแม่อุมาเทวี ในปางเจ้าแม่กาลีเลย และตามตำราไทยโบราณ ได้กล่าวขานเอาไว้ว่า แปดลักษณะของผู้หญิงกาลากิณี ที่ผู้ชายทั้งหลายไม่ควรเอามาทำเมีย หนึ่ง ลักษณะการนอน หญิงที่นอนหลับแล้วลุกปลุกยาก หายใจแรง นอนกรนเสียงดัง นอนคว่ำหน้า นอนผ้าผ่อนหลุดลุ่ย ส่งเสียงครางฮือฮือเวลาหลับ สอง ลักษณะการเดิน หญิงที่เดินขย่มตัวไปมา เดินเขย่งเหมือนนกกระยาง เดินแกว่งไกวลำตัว เชื่อว่าเป็นคนนอกใจสามี สาม ลักษณะน้ำหนักการเดิน หญิงที่เดินเท้าหนัก เดินลงส้นเท้า จนแผ่นดินสะเทือนแทบถล่มทลาย หรือเดินเท้าสั่น เชื่อว่าเป็นหญิงกาลกิณี สี่ ลักษณะดวงตา หญิงตาส่อน ตาเหล่หรือพูดคุยด้วยแต่ตาไม่อยู่สุข เชื่อว่าเป็นคนไว้ใจไม่ได้ ชอบเอาเปรียบผู้อื่น คบด้วยไม่ยืด ห้า ลักษณะเสียงพูด หญิงที่พูดจาสองเสียง พูดเสียงกระเสาดังคนร้องไห้ หัวเราะเหมือนสะอื้นไม่สำรวม หรือพูดจาเสียงแข็ง เชื่อว่าเป็นหญิงกาลกิณี หก ลักษณะการพูด หญิงที่พูดไม่เงยหน้า ไม่สบตา พูดอู้อี้ในลำคอ ทำหน้าตาตื่นหูชัน ชอบเดินก้มหน้าดูแผ่นดิน โบราณเชื่อว่าเป็นคนนอกใจสามี เจ็ด ลักษณะนม หญิงที่มีช่องว่างระหว่างหน้าอกทั้งสองข้าง ห่างกันเกินสี่นิ้วมือ ชายใดคบก็จะไม่มีทรัพย์สมบัติ แปด ลักษณะมือเท้า หญิงที่มือเท้าใหญ่เทอะทะ นิ้วกลาง โบราณเชื่อว่าสามีจะอายุสั้น สำหรับผู้หญิงแปดประเภทนี้ ชายใดได้เป็นภรรยา เปรียบเหมือนได้รับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเข้าหาตัว มีแต่จะอับเฉา ราศีตก ไม่เจริญรุ่งเรือง ตกต่ำอับจน จึงถูกจัดให้เป็นลักษณะของผู้หญิงกาลกิณี ที่ผู้ชายไม่ควรคบหาเป็นคู่ชีวิต ผู้ฟังควรใช้วิจารณญาณ เนื่องจากเป็นคติธรรมความเชื่อ ตามตำราไทยโบราณเท่านั้นนะคะ ส่วนผู้ชายทั้งเก้าลักษณะที่เป็นกาลกิณี มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผู้ชายที่มีผิวดำคล้ำไม่มีน้ำมีนวล มีร่างใหญ่ ตาเหลือง หน้าเครียดบูดบึ้ง เล่นลิ้น พูดเสียงแหบแห้งขาดเป็นช่วง ไม่สบตาผู้คน มีลักษณะลับลมคมใน ยโสโอหัง อวดดี คุยโต โวข่มผู้อื่น เป็นคนไม่ควรคบ เพราะมีนิสัยนักเลงอันธพาล หาเรื่องมากความ มีเล่ห์เหลี่ยมจัด ไม่จริงใจ ชอบมีเรื่องราว หาเรื่องมาใส่ตัว ชอบทรยศหักหลัง ไม่มีสัจจะขาดความจริงใจ สองผู้ชายที่ขอบตาเหลือง ตาไม่มีแวว ผิวเหลืองแห้งหรือตกสะเก็ด ลักษณะแข็งกระด้าง เสียงห้าวไร้สัมมาคาราวะ ผิวหน้าแห้งไร้ราศี เดินทิ้งส้นฝีเท้าหนัก เป็นคนไร้ชาติไร้สกุล ไร้ญาติขาดมิตร มีความเป็นอยู่ทุกข์ยากลำบากตลอดชีวิต สามผู้ชายที่ตาดุ หน้าดุเหมือนเสือ ตาขาวเห็นเส้นเลือดชัดแดงฉาน เป็นคนลุแก่โทสะได้ง่าย จิตใจโหดร้าย ไม่มีศีลธรรม ก่อศัตรูหาเรื่องคนอื่น สี่ผู้ชายที่ผิวเผือดซีด เบ้าตาลึกดำ ปากแคบ เป็นคนขาดคุณลักษณะผู้นำ ความเป็นอยู่ฝืดเคือง ไม่มีวาสนา เป็นแต่ลูกน้องเขาเรื่อยไป ห้าผู้ชายที่หน้าตาเหลือง แก้มแฟบตอบ เสียงแหบเครือ เดินแกว่งตัวโยง ลุกลี้ลุกลน เป็นคนไม่น่าไว้วางใจ หลุกหลิก จับจด มีความเป็นอยู่ไม่ดี หกผู้ชายที่ผิวดำเป็นมัน หรือขาวสวย รูปร่างสะอดสะอง ตากลมเล็ก ขนกายเส้นเล็กมาก แขนขายาวผอม เดินเหมือนวิ่ง เป็นคนเจ้าชู้มากรัก เจ็ดผู้ชายที่ร่างสันทัด ไหล่ลู่ แขนตก หน้ามักก้มมองดิน มือเท้าใหญ่เทอะทะ เป็นคนอาภัพ ทุกข์ยากลำบากตลอดชีวิต แปดผู้ชายที่ร่างพอตัว สันทัด เอวกลม เดินสายตัว หรือโคลงตัวน้อยๆ ฟันหรือมีเขี้ยวพูดจาดีไพเราะ คอเอียงเวลาเดิน เป็นคนใจนักเลง ชอบหาเรื่องพานทะเลาะวิวาทกับผู้อื่น หรือผิดใจกับผู้คนอยู่เสมอ เก้าผู้ชายที่ดวงตายาวรี คิ้วเหลี่ยมเส้นเล็กบาง จมูกโด่ง ร่างสันทัด เป็นคนทำคุณคนไม่ขึ้น ทั้งหมดนี้คือลักษณะเบื้องต้นของผู้หญิงและผู้ชาย ที่เป็นกาลกิณี ตามที่คนโบราณได้ระบุไว้ หากแต่คนเราก็มีหลากหลาย เปลือกนอกนั้นตกแต่งได้ แต่เปลือกในนั้นยากแท้อย่างถึง จะเลือกคบเพื่อน เลือกคู่ค้าพันธมิตร เลือกบริวาร เลือกคนรัก เลือกคู่ชีวิต ก็ต้องใช้เวลา จิ้งจกทักเรายังต้องฟัง คำคนโบราณเตือนกันมาก็จงพึงระวัง ฟังหูไว้หู และใช้ตาดู ใช้ใจฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ